อยากให้พี่บี้เนี่ยอาพูดถึงแฟนคลับหน่อยที่อยู่กับพี่บี้มายาวนานขนาดนี้
ขนาดนี้เลย สิบหกปีนี้แฟนคลับบางคนก็ยังไม่เกิดเลยนะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แห่งความหลังตอนนั้นหนูยังอยู่ประถมอยู่เลยค่ะพี่บี้
เออ แต่แต่ว่าบางคนน่ะ <laughs> สิประถม
อยู่ประถมอยู่เลย
มีนะมีคนแบบตัวเล็กๆอ่ะเป็นอยู่อยู่ประถมอยู่เล็กอยู่เล็กจริงๆ
เอ้ย <laughs> ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กๆอ่ะแล้วก็เป็นแฟนคลับผมตั้งแต่เด็กจนแบบเข้าเรียนเนี่ยจนโต
ใช่
จนเรียนจบทำงานเนี่ยแล้วก็เอ่อมีครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหเยอะมากจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า
ก็ยัง ใช่ค่ะ
เออเห็นแล้วก็อยากมีลูกกับเขาบ้าง
โอ้ย
เออ
อ่าวางแผนไหมคะ
มีลูกมีเต้าแต่ว่าผมไม่มีเต้า
แต่ไว้
<laughs> ถ้ามีเยอะเราแบ่งให้ได้ไหมล่ะ
ฮะไม่มีไม่ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
<laughs> เอออยู่โหอยู่มาตั้งสิบหกปีนะก็
ค่ะ
เราก็รู้สึกดีใจนะที่เราได้เขาเรียกว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเขาอะไรเงี้ยเวลาเขามีความสุขบางครั้งก็เออบางครั้งมีก็มีคนบอกว่าพี่บี้เป็นกำลังใจให้ในการดำเนินชีวิตของเขาอะไรเงี้ย
ยาวใช่ อ่า ใช
บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวแล้วก็ออกทีวีร้องเพลงสนุกสนานของเราอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาเห็นพลังบวกจากเราอะไรหรือว่าเราสัมภาษณ์พูดอะไรสนุกสนุกเงี้ยเขาบอกว่าเขาดูแล้วมีแรงในการสู้ต่อในการเดินต่ออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้อยู่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้วก็รู้สึกขอบคุณเขาด้วยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอย่างเงี้ยเวลาเราไปทำงานเช่นวันนี้เขาก็มามากันหรือว่าถ้าหลังโควิดเนี้ยก็จะมากันด้วยอย่างนี้แล้วก็ดีใจในส่วนนี้ด้วยครับผม
่ ใช่ อืม ใช่โหยเหนียวแน่นมากเลยนะคะบอกเลยว่าแฟนคลับพี่บี้ต้องอิ่มเอมแล้วก็ปลื้มใจมากๆเพราะว่าอย่างในไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ดูกันเยอะนะคะ
เออ